อีกหนึ่งเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจยังคงเป็นควันหลงช่วงวันแม่นะครับพี่
ใช่แล้วค่ะ
มีเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจมากๆมาร่วมแสดงความยินดีกันครับไล่เรียงนะครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็น 13 สิงหาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2566 ครับและพระราชทานรางวัลแม่ดีเด่นและลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นครับปีนี้มีบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้ารับพระราชทานรางวัลหลายท่านรวมทั้งพี่อุ่นภาคภูมิจงมั่นวัฒนาของเราพี่ปอเปี๊ยะกาลเวลาเสาเรือนและก็ยังมีเอ็มบุษราคัมลูกสาวของพี่หม่ำจกมกบอสใหญ่แห่งยุ้งข้าวเรคคอร์ดของเราครับเข้ารับพระราชทานรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่
และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนในเรื่องของความกตัญญูต่อครอบครัว โดยพิจารณาจากการเป็นลูกที่ดูแลเอาใจใส่แม่อย่างดีสม่ำเสมอ เชิดชูวงตระกูล รวมทั้งบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ และเป็นที่ยอมรับของสังคม ภายหลังรับรางวัลค่ะ อุณภาคภูมิ เอ็มบุษราคัม แล้วก็ปอเปี๊ยะเสาเรือน ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความภาคภูมิใจครั้งนี้ว่าอย่างไร เชิญค่ะ
เชิญครับ
ภาคภูมิใจมากครับ แล้วก็ดีใจมากด้วยครับ เหมือนเป็นตัวแทนลูกๆครับมารับรางวัลลูกกตัญญูครับ แล้วก็ได้เจอลูกๆมากมายเลย เจอพี่เอมแล้วก็พี่ปอเปียะด้วย
ก็สำหรับวันนี้นะคะภาคภูมิใจแล้วก็ปลื้มปิติมากๆค่ะนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะคะเพราะว่าได้รับในส่วนของลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี 2566 ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะภาคภูมิใจแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเป็นตัวแทนลูกๆทุกคนนะคะมารับรางวัลนี้เพื่อแม่ค่ะ
รู้สึกภูมิใจนะคะ แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มมากๆเลย รู้สึกเป็นเกียรติแก่วงตระกูลมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ ก็เป็นครั้งแรกของเอ็มนะคะ ตอนที่เขาบอกว่าเอ็มได้รับเลือกเนี่ยก็ดีใจมาก ก็รีบไปบอกคุณแม่เลยว่าเฮ้ยเราได้ รับเลือกนะอะไรเงี้ยคุณแม่ก็รู้สึกว่าดีใจมาก แล้วก็ เห็นได้เลยว่าจากแววตาคุณแม่นี่คือคุณแม่เขาน้ำตาคลอก็คงปลื้มใจอ่ะ
ในวันนี้เนี่ยนะปอเปี๊ยะจะเอาโล่เนี่ยแหละค่ะไปกราบแทบเท้าคุณแม่แล้วก็บอกคุณแม่ว่าได้มาเนี่ยเพราะว่ามีคุณแม่อบรมแล้วก็สั่งสอนลูกคนนี้ค่ะ
ผมก็ขอบคุณคุณแม่นะครับที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโตเลย แล้วก็บอกรักกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็บอกรักอีกสักครั้งรักแม่มากครับ เดี๋ยวกลับไปเจอก่อนหนึ่งทีครับผม
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลนี้นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆ ที่สำคัญกว่านั้นคือลูกๆทุกคนค่ะ ความกตัญญูถ้ามีทุกวันมันจะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น และสำคัญคือการงานเราด้วย
จริงๆ
อะไรก็ตามที่มันติดขัดคำว่ากตัญญูจะพาเราข้ามตรงนี้ไปได้ จริงๆพี่เชื่อแบบนี้
นะครับ เราก็เชื่อเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นคนวงการบันเทิงตัวแทนลูกๆรับรางวัลลูกกตัญญูแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับ
ครับ
น่ารักที่สุดเลยนะครับ